ขึ้นไปแล้ว
โอ้โห
ดึงจากรอบนี้แหละที่ส่งของมาเนี่ยส่งเครื่องมาเนี่ย
ต้นทุเรียนอายุ 15-16 ปีนะคะแปลงนี้ประมาณ10,000
2 ตันเนี่ย
ลูกใช่ไหมคะ โอ้10,000 ลูกนะคะ รอ
ปีนี้รู้สึกจะดกกว่าเพื่อน
ปีนี้พี่เพนใช้
ใช้คู่หู
อะไรคะ คู่หูกับหญิงเกษตร
หญิงเกษตรค่ะ
เต็มรูปแบบเลย
เต็มรูปแบบเลยปีนี้
ดกที่สุดเท่าที่เคยทำมา
ใช่ใช่ปีนี้เยอะ
โอ้ confirm จากเจ้าของสวนทุกท่าน สุดยอดยิ้มเก
ขั้วเหนียวด้วยขั้วเหนียวด้วยไม่ค่อยไม่หล่นต้องเอาลงเอง
ข้าวเหนียวด้วย ยิ้มเห็นไหมยิ้มแป้นเลย
<laughs> ต้องตัดลงเองอ่ะ
เห็นไหมเห็นไหมเออ
จะรอให้สลัดไม่ยอมไม่สลัดเลย
เอาออกไล่รวยมันป่ารถ
โอ้ยยืนยันจากลูกค้านะขั้วเหนียวไม่ร่วงต้องตัดต้องแต่งนะคะ ลูกแปลงนี้ประมาณ10,000 กว่าลูก
ต้นตาย
<laughs> สุดยอด เห็นไหม ยืนยันด้วยเจ้าของนะคะนี่ถ้าลองมาเยี่ยมแปลงเพราะว่า
ดูตอนเขาลูกใหญ่กว่านี้มองไม่เห็นเนี่ยนะ
จะรับซื้อทุเรียนของลูกค้าที่ใช้สามเกลอเวิลด์แพลนท์ของเราค่ะ
เขาเรียกอะไรนะแน่นไปหมดแล้วนะ